สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านของ พี่สาวผมนะครับ นี่เลย นี่คือ คุกกี้ที่อร่อยมากนะครับ เป็นแบบซีเรียแบบมี texture ของแบบว่าส่วนผสมที่ดีเยอะมากเลยนะครับ มีทั้ง อะไรนะ มีอัลมอนด์มีแบบซีเรียลมี ลูกเกดอยู่ในเนี้ยครบเลยนะครับ อร่อยมากนะฮะ ราคาถุงละ 120 บาทนะครับ 120 บาทเท่านั้นนะครับ 120 บาทนี่ ถูกมากคุ้มมากเลยนะครับ ใครอยากได้นะครับ รีบออเดอร์มานะครับ ผมมีแค่ 20 ถุงเท่านั้นนะครับ confirm ความอร่อยนะครับ จะกินเช้ากินเย็น อร่อยทุกมื้อเลยทีเดียวนะครับ 120 บาท มีแค่ 20 ถุงเท่านั้นนะครับ รีบออเดอร์เลยนะครับ ส่งมาทาง inbox ก็ได้นะครับ บริการจัดส่งให้ด้วยถึงบ้านเลยนะครับ ไปกินกันไปกินกัน อร่อยมาก